เอพระองค์เนี้ยผมทำหายเมื่อสามปีที่แล้วเชื่อไหมเมื่อคืนเนี่ยผมนอนปุ๊บผมเชื่อมจิตหาหลวงพ่อหลวงพ่อเชื่อมหาผมท่านบอกว่าอยู่ใต้ตู้เจอผมสะดุ้งตื่นแล้วแล้วไปหาใต้ตู้เจอจังๆเลยองค์นี้
เจอพระเนี่ยนะอยู่ใต้ตู้
อืมเออไม่น่าเชื่อเออหลวงพ่อเชื่อมจิตหาผมอะ
แล้วองค์นี้พี่เอตีไว้เท่าไหร่ล่ะครับ
พอเอหมื่นเดียวพอ
อืมแต่หน้าผมว่าหน้ามันเพี้ยนๆนะพี่เอ
หน้าผมหรือหน้าพระ
หน้าพระดิพี่อืม
แล้วยังไงเนี่ยเออเดี๋ยวโทรศัพท์เข้ามาแป๊บ ฮัลโหลตัวเอง
ฮัลโหล เอ๋กล้วยบวชชีที่ให้เชื่อมเมื่อคืนน่ะเสร็จหรือยัง
อ๋อเดี๋ยวรีบไปเมื่อคืนเผลอหลับเออเดี๋ยวกลับไปเชื่อมเลยแค่นี้นะแค่นี้นะ
ยังไงเนี่ยพี่เอ
จริงๆแล้วผมไม่ได้เชื่อมจิตหาหลวงพ่อหรอกเมียใช้ให้เชื่อมกล้วยบวชชีเมื่อคืนแล้วเผลอหลับเมียโทรมาตามจะเปิดร้านแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมกลับก่อนแล้วเออเอรับไปไหมองค์เนี้ย
อืมอืม ผมว่านะตอนนี้นะพี่พี่กลับไปเชื่อมกล้วยบดชีให้เมียพี่ก่อนเถอะ
ไม่เอาสักถุงเหรอ
อืมเดี๋ยวว่ากันแล้วกันพี่เอ
หวานนะ
ครับเดี๋ยวว่ากันขอบคุณครับ
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีหมองเย็บ